สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Propholic จะพามาดูคอนโดใหม่ของ Sansiri กันครับ ชื่อว่า WIDEN by Sansiri ชื่อก็บอกแล้วว่า WIDEN กว้างจริง ไม่จกตาสำหรับโครงการนี้นะครับ ตั้งอยู่ตรงถนนนางลิ้นจี่เลยครับทำเล rare สุดๆ กลางเมืองแบบนี้หายากมาก ที่สำคัญเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะ น้องหมาน้องแมวคืออยู่สบายเลยล่ะ ตัวโครงการเป็นแบบ high-rise ครับ มี สามสิบสี่ ชั้น มีจำนวนยูนิตแค่ สองร้อยสิบห้า ยูนิตเท่านั้นครับ บรรยากาศก็เป็นส่วนตัวสุดๆ ห้องที่นี่เขาจะเน้นห้องใหญ่จริงๆครับ มีขนาดเริ่มตั้งแต่ สี่สิบห้า จนถึง สองร้อย กว่าตารางเมตรกันไปเลย ซึ่งถ้าใครกำลังหาทำเลอยู่กลางเมืองขนาดใหญ่ๆ แบบนี้ บอกเลยว่าไม่ง่ายเลยนะครับ และห้องที่ผมจะพามาดูวันนี้คือ ห้องตัวอย่างขนาด แปดสิบแปดจุดห้า ตารางเมตรครับ ฟังก์ชันที่ให้มาเป็นแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และมีห้อง Multi Purpose ด้วยครับ ใครจะทำเป็นโซนทำงาน มุมอ่านหนังสือ หรือแม้แต่มุมน้องหมาน้องแมวก็ได้เลย มีyard แยกไว้ให้ตากผ้าด้วย ฟังก์ชันครบจริง ๆ ครับ จุดที่ผมชอบก็คือ เขาให้กระจกสูงเต็มผนัง วิวตาแตกกันไปเลยครับ layout ในห้องคือ practical มาก มีfoyer เล็กๆ ก่อนเข้าครัว แถมครัวยังเป็นแบบปิด กันกลิ่นเข้าห้องได้อีกด้วย ด้านในเป็น private zone มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ Master Bedroom กว้างๆ มีอ่างอาบน้ำในตัว ครบจริง ๆ ครับ คือถ้าใครมีแฟนก็โรแมนติกดีครับ แต่ถ้ายังโสดนะครับ ก็ <laughs> นอนแช่คนเดียวฟิน ๆ ไปเลยครับ ราคาห้องนี้เริ่มที่ประมาณ สิบห้า ล้านบาทครับ ส่วนทั้งโครงการราคาเริ่มตั้งแต่ แปดจุดเก้า ไปจนถึง สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ล้านบาทครับ และวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้ เขาจะเปิดให้ชมห้องตัวอย่างครั้งแรกแล้วนะครับ ใครที่กำลังหาคอนโดกลางเมืองที่กว้างเหมือนอยู่บ้าน แต่ได้ความสะดวกแบบคอนโด บอกเลยว่า WIDEN by Sansiri น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ